แยกทับมานะครับแยกทับมา รถเล็กห้ามผ่านครับรถเล็กห้ามผ่าน
อืมออฟโรดเป็นหลากเลยอะ
ณขณะนี้นะครับ รถเล็กไม่เล็กก็ผ่านไม่ได้นะครับ นอกจากออฟโรดเท่านั้นนะครับตอนนี้ อ่ามีจิตอาสานะครับ คอยโบกไว้นะครับ รถช่าง อ่า
อีส้มย้องนี่เนี่ยคันเนี้ย
อ่า ยังท่วมนะครับยังท่วมอยู่ หน้าวัดนะครับหน้าวัด ยังออกมาไม่ได้นะครับหน้าวัดครึ่งแข่งนะครับ โอ้โหนะครับ
เอวเลยอ่ะ
ถอยเข้าบันไหนถึงเอวนะครับ โอ้